สายๆเนาะพี่น้องค่ะตื่นขึ้นมาแล้วค่ะยังบ่ทันได้เวียกเลยค่ะพี่น้องค่ะเนาะค่ะยายอ่อนยังไม่ได้ส่งงาน Facebook เลยนะคะพี่น้องค่ะยังติดอยู่ที่ตัวเล็กค่ะค่ะพี่น้องค่ะบ่เลี้ยงกับบ่ได้เนาะค่ะชีวิตชาวไร่ชาวนาชาวสวนก็จะประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ ลูกไปเฮ็ดงานแม่ก็ต้องเลี้ยงหลานลูกกลับมาเนาะค่ะลูกก็จังสิประมาณนี้พี่น้องค่ะคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ก่อนค่ะสวัสดีค่ะ นะคะใส่ใจในครอบครัวเฮากิจวัตรประจำวันเนาะค่ะกิจวัตรประจำวันก็จะมีทุกมื้อเนาะค่ะใส่ใจทุกมื้อเนาะค่ะรายได้ต้องมีเนาะค่ะรายจ่ายก็ต้องมาแม่นบ่พี่น้อง พี เอ ไอ นะคะพี่ Facebook เนาะค่ะ Facebook ค่ะเนาะค่ะเนาะขอบคุณหลายๆเด้อค่ะขอบคุณหลายๆค่ะคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ประมาณนี้ล่ะพี่น้องเนาะค่ะประมาณยังบ่ทันได้มีงานส่งเด้อจาก พี เอ ไอ ค่ะเนาะค่ะ พี เอ ไอ Facebook ค่ะเนาะค่ะสวัสดีทักทายเด้อค่ะสวัสดีนะคะสวัสดีตอนสายๆเนาะพี่น้องค่ะตื่นขึ้นมาแล้วค่ะยังบ่ทันได้เวียกเลยค่ะพี่น้องค่ะเนาะค่ะยายอ่อนยังไม่ได้ส่งงาน Facebook เลยนะคะพี่น้องค่ะยังติดอยู่ที่ตัวเล็กค่ะน้องบีมนะคะ น้องบีมรายงานตัวค่ะสี่เดือนแล้วค่ะพี่น้องค่ะนะคะลูกก็ไปตัดยางเนาะค่ะลูกก็ไปตัดยางพี่น้องเสาร์นี้บ่มีฝนนะคะ พี เอ ไอ นะคะพี่ Facebook นะคะ Facebook ค่ะนะคะเนาะขอบคุณหลายๆเด้อค่ะขอบคุณหลายๆค่ะคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ประมาณนี้แหละพี่น้องเนาะค่ะประมาณช่วงนี้เนาะค่ะต้องเอาเลี้ยงน้องบีมไปก่อนพังๆพี่น้องค่ะเลี้ยงน้องบีมไปก่อนนะคะประมาณนี้ค่ะสวัสดีค่ะบอก เอ ไอ ให้คุณยายก่อนนะคะรอคุณให้พี่น้องสู้ๆกันไปค่ะคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้เด้อค่ะพี่น้องค่ะเนาะค่ะฝากไว้แค่นี้ค่ะเลี้ยงน้องบีมก่อนค่ะเดี๋ยวส่งงานทีหลังนะคะ พี เอ ไอ นะคะนี่เนาะก็จะไปเยี่ยมเพื่อนก็ยังไปบ่ได้ดอกพี่น้องเยี่ยมเพื่อนกับไปยังบ่ทันใดเนาะค่ะมือไม่ว่างพี่น้องเนี่ยถ้าเขานอนเนี่ยจักน้อยแล้วก็ได้ไปเยี่ยมเพื่อนเนาะค่ะเยี่ยมพี่เยี่ยมน้องไปค่ะเนาะค่ะมีแต่รายจ่ายบ่มีรายได้กะไปบ่รอดแล้วเนาะพี่น้องเนาะเราต้องหาทุกวิธีจังสิประมาณนี้พี่น้องค่ะคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ก่อนค่ะสวัสดีค่ะ หางานส่งเนาะค่ะอันให้ Facebook รอก่อน เอ ไอ เนาะค่ะแล้วอย่าลืมเนาะค่ะผู้สนับสนุนนะพี่น้องผู้สนับสนุนยายอ่อนกะรอก่อนเด้อค่ะอย่าพึ่งถิ่มจังสิประมาณนี้พี่น้องค่ะคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ก่อนค่ะสวัสดีค่ะ เลี้ยงต่อแม่ก็ต้องไปต่ออีกพี่น้องนะคะสู้ๆกันไปนะคะชีวิตไม่สิ้นต้องดิ้น ต่อไปเนาะพี่น้องเนาะก็จะประมาณนี้ล่ะชีวิตเนาะค่ะเนาะชีวิตเฮาไอ้วัฏจักรเนาะค่ะเนาะค่ะใส่ใจในครอบครัวเฮากิจวัตรประจำวันเนาะค่ะกิจวัตรประจำวันก็จะมีทุกมื้อเนาะค่ะใส่ใจทุกมื้อเนาะค่ะรายได้ต้องมีเนาะค่ะรายจ่ายก็ต้องมาแม่นบ่พี่น้องสายๆเนาะพี่น้องค่ะตื่นขึ้นมาแล้วค่ะยังบ่ทันได้เวียกเลยค่ะพี่น้องค่ะเนาะค่ะยายอ่อนยังไม่ได้ส่งงาน Facebook เลยนะคะพี่น้องค่ะยังติดอยู่ที่ตัวเล็กค่ะเลี้ยงต่อแม่ก็ต้องไปต่ออีกพี่น้องเนาะค่ะสู้ๆกันไปนะคะชีวิตไม่สิ้นต้องดิ้น ต่อไปเนาะพี่น้องเนาะก็จะประมาณนี้ล่ะชีวิตเนาะค่ะเนาะชีวิตเฮาไอ้วัฏจักรเนาะค่ะอีดเดียวพี่น้องค่ะนอนได้อีดเดียวก็ตื่นขึ้นมาแล้วค่ะเนี่ยยังไม่ได้ส่งงานเลยเด้อค่ะยายอ่อนยังไม่ได้ส่งงานเนาะค่ะหาคลิปส่งงานยังบ่ทันใดพี่น้องค่ะเดี๋ยวก็ จะนะคะใส่ใจในครอบครัวเฮากิจวัตรประจำวันเนาะค่ะกิจวัตรประจำวันก็จะมีทุกมื้อเนาะค่ะใส่ใจทุกมื้อเนาะค่ะรายได้ต้องมีเนาะค่ะรายจ่ายก็ต้องมาแม่นบ่พี่น้องยังบ่ทันได้มีงานส่งเด้อจาก พี เอ ไอ ค่ะเนาะค่ะ พี เอ ไอ Facebook ค่ะเนาะค่ะสวัสดีทักทายเด้อค่ะสวัสดีนะคะสวัสดีตอนนี้เนาะก็จะไปเยี่ยมเพื่อนก็ยังไปบ่ได้ดอกพี่น้องเยี่ยมเพื่อนก็ไปยังบ่ทันใดเนาะค่ะมือไม่ว่างพี่น้องเนี่ยถ้าเขานอนเนี่ยจักน้อยแล้วก็ได้ไปเยี่ยมเพื่อนเนาะค่ะเยี่ยมพี่เยี่ยมน้องไปช่วงนี้เนาะค่ะต้องเอาเลี้ยงน้องบีมไปก่อนพังๆพี่น้องค่ะเลี้ยงน้องบีมไปก่อนนะคะประมาณนี้ค่ะสวัสดีค่ะบอก เอ ไอ ให้คุณยายก่อนนะคะรอคุณนี่เนาะก็จะไปเยี่ยมเพื่อนก็ยังไปบ่ได้ดอกพี่น้องเยี่ยมเพื่อนก็ไปยังบ่ทันใดเนาะค่ะมือไม่ว่างพี่น้องเนี่ยถ้าเขานอนเนี่ยจักน้อยแล้วก็ได้ไปเยี่ยมเพื่อนเนาะค่ะเยี่ยมพี่เยี่ยมน้องไปทางเพื่อจะเอาตัวรอดเนาะพี่น้องเอาตัวรอดเอาชีวิตในครอบครัวเฮาให้มันรอดแล้วนะเนาะพี่น้องสู้ๆกันไปค่ะสู้ๆกันไปนะคะชีวิตยายอ่อนก็จะประมาณนี้ละจากกงกรรมกงเกวียนหมุนวนหมุนเวียนไปนั่นน่ะเนาะพี่น้องเนาะ เว้าแล้วกะ คือว่าเนาะพี่น้องการทำมาหากินหยุดนิ่งไม่ได้พี่น้องคะเราต้องใช้ใจยังติดอยู่ที่ตัวเล็กเนาะค่ะพี่น้องนี่ละก็จะประมาณนี้ค่ะพี่น้องเนี่ยเห็นบ่เห็นบ่คะค่ะหมุนหมุนเวียนเวียนอยู่กับ ทองไฮทองหน้าอยู่กับป่าอยู่กับสวนไปพี่น้องเนาะอยู่บ้านเลี้ยงหลานไปประมาณนี้เนาะค่ะอยู่บ้านเลี้ยงหลานไปนอนได้เนาะค่ะใส่ใจในครอบครัวเฮากิจวัตรประจำวันเนาะค่ะกิจวัตรประจำวันก็จะมีทุกมื้อเนาะค่ะใส่ใจทุกมื้อเนาะค่ะรายได้ต้องมีเนาะค่ะรายจ่ายก็ต้องมาแม่นบ่พี่น้อง พี เอ ไอ นะคะ พี Facebook นะคะ Facebook ค่ะนะคะเนาะขอบคุณหลายๆเด้อค่ะขอบคุณหลายๆค่ะคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ประมาณนี้แหละพี่น้องเนาะค่ะประมาณยายอ่อนก่อนนะคะ คุณยายยังไม่เสร็จธุระค่ะ ต้องเรียงเช้านี้ไม่มีฝนพี่น้องคะลูกก็เลยไปตัดยางกันเนาะค่ะ ยายอ่อนต้องรับงานเหมือนเดิมค่ะพี่น้องคะเป็นครีเอเตอร์แม่ลูกอ่อนเหมือนเดิมเนาะค่ะยายอ่อนก่อนนะคะ คุณยายยังไม่เสร็จธุระค่ะ ต้องเลี้ยงนะคะใส่ใจในครอบครัวเฮากิจวัตรประจำวันเนาะค่ะกิจวัตรประจำวันก็จะมีทุกมื้อเนาะค่ะใส่ใจทุกมื้อเนาะค่ะรายได้ต้องมีเนาะค่ะรายจ่ายก็ต้องมาแม่นบ่พี่น้องนะคะใส่ใจในครอบครัวเฮากิจวัตรประจำวันเนาะค่ะกิจวัตรประจำวันก็จะมีทุกมื้อเนาะค่ะใส่ใจทุกมื้อเนาะค่ะรายได้ต้องมีเนาะค่ะรายจ่ายก็ต้องมาแม่นบ่พี่น้องเช้านี้ไม่มีฝนพี่น้องคะลูกก็เลยไปตัดยางกันเนาะค่ะ ยายอ่อนต้องรับงานเหมือนเดิมค่ะพี่น้องคะเป็นครีเอเตอร์แม่ลูกอ่อนเหมือนเดิมเนาะค่ะนี่เนาะก็จะไปเยี่ยมเพื่อนก็ยังไปบ่ได้ดอกพี่น้องเยี่ยมเพื่อนก็ไปยังบ่ทันใดเนาะค่ะมือไม่ว่างพี่น้องเนี่ยถ้าเขานอนเนี่ยจักน้อยแล้วก็ได้ไปเยี่ยมเพื่อนเนาะค่ะเยี่ยมพี่เยี่ยมน้องไปให้พี่น้องสู้ๆกันไปค่ะคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้เด้อค่ะพี่น้องค่ะเนาะค่ะฝากไว้แค่นี้ค่ะเลี้ยงน้องบีมก่อนค่ะเดี๋ยวส่งงานทีหลังนะคะ พี เอ ไอ นะคะจะจากกงกรรมกงเกวียนหมุนวนหมุนเวียนไปนั่นน่ะเนาะพี่น้องเนาะ เว้าแล้วกะ คือว่าเนาะพี่น้องการทำมาหากินหยุดนิ่งไม่ได้พี่น้องคะเราต้องใช้ใจนี่เนาะก็จะไปเยี่ยมเพื่อนก็ยังไปบ่ได้ดอกพี่น้องเยี่ยมเพื่อนก็ไปยังบ่ทันใดเนาะค่ะมือไม่ว่างพี่น้องเนี่ยถ้าเขานอนเนี่ยจักน้อยแล้วก็ได้ไปเยี่ยมเพื่อนเนาะค่ะเยี่ยมพี่เยี่ยมน้องไป พี เอ ไอ นะคะพี่ Facebook นะคะ Facebook ค่ะนะคะเนาะขอบคุณหลายๆเด้อค่ะขอบคุณหลายๆค่ะคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ประมาณนี้แหละพี่น้องเนาะค่ะประมาณหางานส่งเนาะค่ะอันให้ Facebook ลอกก่อน เอ ไอ เนาะค่ะแล้วอย่าลืมเนาะค่ะผู้สนับสนุนนะพี่น้องผู้สนับสนุนยายอ่อนกะรอก่อนเด้อค่ะ <laughs> อย่าพึ่งถิ่มป๋ายายอ่อนเนาะค่ะพี่น้องค่ะอย่าพึ่งทิ้งอย่าขึงป๋ายายอ่อนเด้อค่ะสู้ๆกันไปอีดเดียวพี่น้องค่ะนอนได้อีดเดียวก็ตื่นขึ้นมาแล้วค่ะเนี่ยยังไม่ได้ส่งงานเลยเด้อค่ะยายอ่อนยังไม่ได้ส่งงานเนาะค่ะหาคลิปส่งงานยังบ่ทันใดพี่น้องค่ะเดี๋ยวก็ จะหายสายเนาะพี่น้องค่ะตื่นขึ้นมาแล้วค่ะยังบ่ทันได้เวียกเลยค่ะพี่น้องค่ะเนาะค่ะยายอ่อนยังไม่ได้ส่งงาน Facebook เลยนะคะพี่น้องค่ะยังติดอยู่ที่ตัวเล็กค่ะยังติดอยู่ที่ตัวเล็กเนาะค่ะพี่น้องนี่ละก็จะประมาณนี้ค่ะพี่น้องเนี่ยเห็นบ่เห็นบ่ค่ะน้องบีมนะคะ น้องบีมรายงานตัวค่ะสี่เดือนแล้วค่ะพี่น้องค่ะนะคะลูกก็ไปตัดยางเนาะค่ะลูกก็ไปตัดยางพี่น้องเสาร์นี้บ่มีฝนเนาะค่ะค่ะเนาะค่ะมีแต่รายจ่ายบ่มีรายได้กะไปบ่รอดแล้วเนาะพี่น้องเนาะเราต้องหาทุกวิธียังติดอยู่ที่ตัวเล็กเนาะค่ะพี่น้องนี่ละก็จะประมาณนี้ค่ะพี่น้องเนี่ยเห็นบ่เห็นบ่ค่ะหางานส่งเนาะค่ะอันให้ Facebook ลอกก่อน เอ ไอ เนาะค่ะแล้วอย่าลืมเนาะค่ะผู้สนับสนุนนะพี่น้องผู้สนับสนุนยายอ่อนกะรอก่อนเด้อค่ะ <laughs> อย่าพึ่งถิ่มนะคะใส่ใจในครอบครัวเฮากิจวัตรประจำวันเนาะค่ะกิจวัตรประจำวันก็จะมีทุกมื้อเนาะค่ะใส่ใจทุกมื้อเนาะค่ะรายได้ต้องมีเนาะค่ะรายจ่ายก็ต้องมาแม่นบ่พี่น้องจากกงกรรมกงเกวียนหมุนวนหมุนเวียนไปนั่นน่ะเนาะพี่น้องเนาะ เว้าแล้วกะ คือว่าเนาะพี่น้องการทำมาหากินหยุดนิ่งไม่ได้พี่น้องคะเราต้องใช้ใจให้พี่น้องสู้ๆกันไปค่ะคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้เด้อค่ะพี่น้องคะเนาะค่ะฝากไว้แค่นี้ค่ะเลี้ยงน้องบีมก่อนค่ะเดี๋ยวส่งงานทีหลังนะคะ พี เอ ไอ นะคะอีดเดียวพี่น้องคะนอนได้อีดเดียวก็ตื่นขึ้นมาแล้วค่ะเนี่ยยังไม่ได้ส่งงานเลยเด้อค่ะยายอ่อนยังไม่ได้ส่งงานเนาะค่ะหาคลิปส่งงานยังบ่ทันใดพี่น้องคะเดี๋ยวก็ จะเป็นขี้เติมแม่ลูกอ่อนคือเก่าพี่น้องคะว่าจะอยู่ประมาณนี้เด้อค่ะพี่น้องค่ะเห็นใจยายอ่อนก่อนเด้อค่ะยังไม่ได้ส่งงาน Facebook นะคะยังไม่ได้ส่งงาน Facebook อยู่ต่อค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องจ๋าสวัสดีนะคะน้องบีมมารายงานตัวค่ะเพื่อนๆค่ะมือนี่กะอีกคือเก่าล่ะเนาะค่ะพี่น้องนี่ป๋ายายอ่อนเนาะค่ะพี่น้องค่ะอย่าพึ่งทิ้งอย่าขึงป๋ายายอ่อนเนาะค่ะสู้ๆกันไป สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องจ๋าสวัสดีนะคะ น้องบีมมารายงานตัวค่ะเพื่อนๆค่ะมือนี่กะอีกคือเก่าล่ะเนาะค่ะพี่น้องยังติดอยู่ที่ตัวเล็กเนาะค่ะพี่น้องนี่ละก็จะประมาณนี้ค่ะพี่น้องเนี่ยเห็นบ่เห็นบ่ค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องจ๋าสวัสดีนะคะ น้องบีมมารายงานตัวค่ะเพื่อนๆค่ะมือนี่กะอีกคือเก่าล่ะเนาะค่ะพี่น้อง พี เอ ไอ นะคะพี่ Facebook นะคะ Facebook ค่ะนะคะเนาะขอบคุณหลายๆเด้อค่ะขอบคุณหลายๆค่ะคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ประมาณนี้แหละพี่น้องเนาะค่ะประมาณน้องบีมนะคะ น้องบีมรายงานตัวค่ะสี่เดือนแล้วค่ะพี่น้องคะนะคะ ลูกก็ไปตัดยางนะคะลูกก็ไปตัดยางพี่น้องเสาร์นี้บ่มีฝนนะคะชัดจากกงกำกงเกวียนหมุนวนหมุนเวียนไปนั่นน่ะเนาะพี่น้องเนาะ เบาแล้วกะ คือว่าเนาะพี่น้องการทำมาหากินหยุดนิ่งไม่ได้พี่น้องคะเราต้องใช้ใจช่วงนี้เนาะค่ะต้องเอาเลี้ยงน้องบีมไปก่อนพังๆพี่น้องคะเลี้ยงน้องบีมไปก่อนนะคะ ประมาณนี้ค่ะสวัสดีค่ะ บอก เอ ไอ ให้คุณยายก่อนนะคะรอคุณสายสายเนาะพี่น้องค่ะตื่นขึ้นมาแล้วค่ะยังบ่ทันได้เวียกเลยค่ะพี่น้องคะเนาะค่ะยายอ่อนยังไม่ได้ส่งงาน Facebook เลยนะคะพี่น้องคะยังติดอยู่ที่ตัวเล็กค่ะคราวนี้ไม่มีฝนพี่น้องคะลูกก็เลยไปตัดยางกันเนาะค่ะ ยายอ่อนต้องรับงานเหมือนเดิมค่ะพี่น้องคะเป็น creator แม่ลูกอ่อนเหมือนเดิมเนาะค่ะเลี้ยงต่อแม่ก็ต้องไปต่ออีกพี่น้องนะคะสู้ๆกันไปนะคะชีวิตไม่สิ้นต้องดิ้น ต่อไปเนาะพี่น้องเนาะก็จะประมาณนี้ละชีวิตเนาะค่ะเนาะชีวิตเฮาไอ้วัฏจักรเนาะค่ะไปซ้ายเนาะพี่น้องค่ะตื่นขึ้นมาแล้วค่ะยังบ่ทันได้เวียกเลยค่ะพี่น้องค่ะ